สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผมวันนี้มา หากินกับน้าสารครับผมนี่ วันนี้มาบ้านส้มครับหมายดังบ้านส้มกัน นี่ ก็จุดที่เราลงก็จะเป็นกอไผ่ตรงกอตรงกลางเนี่ยครับ ก็คลองเปรมช่วงนี้ก็โอ้ย บอกเลยว่า ไม่รู้ผักมาอย่างไหนนะครับโอ้นะ หน้าบ้านส้มน่ะผักเต็มแนวเลย เนี่ยตรงนี้ก็ผักเยอะมากเนี่ยแต่ดีลมพัดไปทางโน้นก็ ช่วงนี้คลองเปรมก็จะเป็นไซส์ปลาแว้นครับไซส์ ก็ลูกเกิดก็ เอาไปทำปลาเค็มอ่ะเรามาคัดเอาก็คัดเอาตัวประมาณสักสี่นิ้ว ไปทำปลาเค็มก็พอได้กินครับเมื่อกี้ก็ โอ้ตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่กินแล้ว ไม่มีที่ตักผมกะว่าจะลงไปยกข้างล่างหลุดโอ้เสียดายมาก เงี้ยมันกินตรงโคนกอไผ่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปตามลุ้นนะครับว่าเราจะมีตัวใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรือเปล่ากับหมายดังบ้านส้มครับผม ไปชมกันเลยครับผม เฮ้ยแต่ดีนะตรงนี้ไม่ลอยไอ้ ลงมาตรงสะพานข้ามไปนั่นน่ะลอยปลาลอย นี่ เหยื่อ ทีเด็ด
เอา ไอ้นั่นอยู่ไหนนะคัตเตอร์
เดี๋ยวลองไอ้นี่ดิ เอาลำยัดดูลุงเห็นไหมนะ ไปเอากิ่งแห้งๆนะออกหน่อยนะ
เนี่ยนั่นนะของกูติดปลายนั้นสองอันเลยแล้วเมื่อวานเนี่ย นี่ปลาอะไรขึ้นไม่รู้อยู่เลยต่อไปอ่ะเมื่อวานขึ้นดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเลย
ใช่ปะ
กูเฟี้ยงไปตรงนั้นไอ้เหี้ยวันนั้นได้ตัว นี้
มีนะตัวใหญ่นะ กี้ก็ใหญ่นะเมื่อกี้เนี่ยโอ้เซ็งเลยวะ สมเหยื่อกัน ตอนนี้มาเล่นคลองเปรมซะหน่อยหาตบเด็ก หาปลาเกลือ ทำกับข้าว เอ้ยถุง นี่สมให้เหนียวประมาณนี้พอ ใส่อีกสักหน่อยหนึ่ง ข้างล่างมันยังเป็นไอ้นี่อยู่ ตบเด็กตบเด็กวันนี้มาตบเด็ก เนาะกินทีละ 2-3 ตัว นี่ตัวใหญ่ไม่เอาวันนี้ปล่อย <laughs> นี่ครับหมายบ้านส้มครับวันนี้ นี่ตบเด็กนู่นนะ กินทีละ 2-3 ตัวนู่นนะนี่อ่ะ กดเป็นติดกดเป็นติด
เอารูดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห ชิบหาย
โอ้ลุกนั่งลุกนั่งทีนี้ หาไว้นี่ละ
โอ้ไอ้นี่มัน เอาขวางรถ เนี่ย อยู่ในนี้แหละ
ตรงนี้ลมเย็น ได้ผ้ามาพื้นหนึ่งเห็นไหมล่ะ
ไหนวะ ดีมากเอาไว้เช็ดมือ กดหัวทิ่มเลยอะ มันคันหมันจริง ไม่ ไงล่ะวันนี้มาตบเด็กครับวันนี้
ใสอยู่ใส
ดูไซส์ก่อน นี่มาดูคันนี้ครับ หมุนตึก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 อยู่ จัดไป อุ้ยอยู่ครับอยู่แล้ว นี่ครับ นี่เรามาเล่นสายแว้นครับวันนี้ ปลากินปลากินครับปลากิน นี่ครับ ไซส์แว้น ก็คัดไซส์เอาครับ ตัวตึงๆหน่อยเราก็เอาตัวไม่นี่เราก็ ปล่อยไป เพราะว่าช่วงนี้มันลูกเกิดเยอะครับ ของเปรมมันไอ้นี่ ก็วันนี้ก็อาจจะเห็นมุมกล้องที่เปลี่ยนไปหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ใช้ ที่คล้องคอครับผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพอดีวันนี้ผมเอามอไซค์มาผมไม่ได้เอารถยนต์มา รถยนต์ขี้เกียจไปกลับรถครับก็เลยเอามอไซค์ลัดตรงพระอินทร์มาเลยตัดตรงพระอินทร์มาแล้วก็ ให้นาสารเอาอุปกรณ์มาเผื่อ ก็เดี๋ยววันนี้ไปตามลุ้นตามชมกันครับ มุมกล้องอาจจะเปลี่ยนไปอยู่วันนี้ อาจจะไม่เห็น จังหวะช็อต คนวัดเท่าไหร่นี่ครับปลากินปลากินปลากิน ปลากิน นี่โอ้โหตะเพียน อุ้ยเพียนตัวสวยนะเนี่ย นี่ครับ เพียนตัวสวยเลย เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับผม กับไม้บ้านส้มครับนี่ ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น สับให้ลอยสับให้ลอย นี่ ใส่นี้เนี่ย สารชอบเลย ทำปลาเค็มครับ ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อ คันนี้กดยิ่งแรงเลย เฮ้ยรถแรง เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ตัวดี เฮ้ย อันนี้ตัวสวยตัวนี้ตัวดีเลย วุ่นวายกันเลยเนี่ย <laughs> นู่นคันนั้นก็กินคันนี้ก็กิน ดูคันเล็กคันเล็กครับ เออ แหมยอดเลยอะ ไซส์นี้นะสารชอบ
โอ้โห
โอ้ยิดเก้
นี่
นี่ของชอบของชอบ เฮ้ยยกเลย ยกได้ยกได้กินเต็มอยู่ โอ้ย ไอ้สัส
โอ้โห
โอ้
เมื่อวาน
ย ฮี ปลาดูดทิ้งแม่งเลยตอนนั้น โอ้ย ใส่โบ เอาผ้ามาดิ โอ้ย มาแล้วใส่โบมาแล้ว
เป็นหมานได้อีก โอ้ยใหญ่วันน่ะ
ใหญ่ เฮ้ยหลุดยัง <laughs> ประดูดอะ ดูดก็ช่างแม่มันหลุดประดูดอะ โอ้เบอร์หนึ่งเต็มปากไม่หลุดหรอกไอ้สาร เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน โอ้กดคันล้มเลย โอ้ย
เอาแล้วนะ
เอาแล้วใส่โบ้ใส่โบ้
อยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้ยนี่ครับ โอ้โห โคตรใหญ่อะ
อยู่ตรงนี้นี่เอง
อยู่ตรงนี้นี่เอง ดูดูดู นี่ครับดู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  โอ้ย ใส่โบ้ใส่โบ้มาแล้ว
โอ้โหเฮียดำปี
นั่นไงว่าแล้ว
เออ
โอ้ยยิบหาย เอามา
ผมไม่ถ่ายช็อตเกอร์ให้ดู
นี่แหละเอามันขึ้นมา
อันนี้ว่าคันเล็กว่ะ
เอามันขึ้นมา โอ้ ไอ้ช็อกเกอร์แดก นึกว่าปลาใหญ่
เยอะนะอยู่ข้างใน ก็ยังเป็นปลาตะเพียน ขันหักดูแล้วน่ะ
โอ้โห
ผมไม่เอาสูงๆเลยวะ
เหมือนจะอยู่ ไม่เอานอนไว้อย่างนี้แหละ ลอยตามเหรอหรือยังไง ว่าแล้ว ตะเพียนมีอาการตึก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  กดโยก
เอาหลบสิโอ้โหเฮียนั่ง
ไม่แดก ทีละสองตัวแม่งเลยนี่
ห่วง
ปลาพวงก็เรียกปลาพวง ช่วงนี้ออเดอร์ปลาเค็มเข้าครับ เก็บอย่างเดียวตอนนี้ตาก <laughs> เอาให้เรียบ ชอบเลยอย่างเงี้ย <laughs> มันตอดยึบยึบอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย ย้อนครับย้อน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 โอ้โห แกว่งปั๊บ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  นี่ นี่ แดดเดียวแดดเดียวเก็บไม่หมด นี่ว่ะ เฮ้ยตัวสวยโอ้ยสารโอ้ยที่ไม่กูใหญ่โอ้ยหานี้ โอ้ยที่กดขันอย่างแรง โอ้เซ็งเลยว่ะ ชิบหาย มันย้อนสองคันเลยวะ
กินในนั้น
โอ้โห
ดึงมาแล้วตัวอะไรเฮียติดแมสหลุดไปเลย
กินย้อนกินย้อนกินย้อน ไหนวะ สับกระจุยกระจาย สับอย่างเดียวครับนี่
แล้วพรุ่งนี้ไปไหน
สวยงามเลยไม่ได้ไปไหนหรอกลำนะ เดี๋ยวดูคันนี้ครับคันนี้กดละ ตัวเล็กไม่เอาวันนี้เอ้ยตัวใหญ่ไม่เอาตัวใหญ่ปล่อยหมดโอ้โหเซ็งเลยวันนี้ โอ้ติดอะไรวะ โอ้ติดปึ๊กเลย อุ้ยเม็ดขึ้นว่ะ เชี่ยรุด เฮ้ยอยู่ โอ้โห ดูตัวป๋านี่ ไอ้นี่ตัวเลย ไอ้นั่นแม่งยังใหญ่กว่าตัวนี้เว้ยนี่
ตัวนี้อยู่
มึงดูเม็ดมึงดูเม็ดนู่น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  ดูเม็ดป่าปักเข้าให้ โอ้คันนี้แม่งกินโคตรจัด นี่ครับหมายแต้ม เอ้ยคันนี้หมานจริงคันนี้ ตอดเป็นติดนู่นนู่นนะสารตัวสวยอยู่นั่นนะ นี่คันนี้ก็กดนะเนี่ยเมื่อกี้ เนี่ยคันนี้ก็กดเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้นั่นตัวตึงมือเฮ้ยอุ้ยตัวสวย นี่มาดูตัวนี้เนี่ย เฮ้ย
ดูดิ
โอ้โหเนี่ย ฝ่ามือเลยแจ๋วสวยงามครับใช้ได้นี่ดูตัวนี้ดิตัวปลามาโชว์ดิ
เสียได้ครับตัวนี้
นี่ครับโอ้ย ไปดูคันนู้นก่อนกำลังมัดเบ็ดอยู่มันกินวุ่นวายเลย ไหนวะ ไม่กดคันเป็นแรงเลย โอ้โหเย็ดเค mini size นี่ครับ mini size นี่ไซส์แดดเดียวไอสารชอบไซส์เนี้ย ดูใครเป็นของใครอ่ะ ดูคันนี้ครับอยู่หรือเปล่าคันนี้ อยู่ครับผม โห ตัวสวยด้วยยังไงล่ะ
กินกุ้งกันอ่ะ
ใช่ปะ นี่ครับ
เกี่ยวตูด
แต้มสวยเลยพับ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 ลมอย่างแรงตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงครับผมนี่ ลงเบ็ดอยู่นี่ครับ วันนี้เรามาเยี่ยมหมายบ้านส้มไปครับมาลุ้นปลาโบโบกัน โอ้โบหลุดไป 2-3 ตัวแล้วเนี่ย เสียดาย ได้มาแต้มหนึ่งนะครับ นี่กินแล้วครับกินแล้วปลากินปลากิน ติดดี ปัด อยู่เอา นะ เนี่ยใส่เด็ดเดียวใส่เด็ดเดียว
แจ่มอยู่ตัวนี้
แจ่มเลยครับตัวนี้ นี่สวยงามโอ้ย้อนสองคันเลยนี่เดี๋ยวจะดูทีละคันไป
มันเลยครับ
เอาเรื่องทีละคันไป เล่นทีละคันไป โอ้โหที่ยก ยกครับ ดูคันนี้ก่อนอยู่ไหม อยู่ไหมคันนี้อยู่ไหม อยู่ปะวะ ไม่อยู่ เออ โอ้คันนี้ไม่อยู่ตีต่อ เนี่ย ปลาเค็มเนี่ยใสเนี่ยเราชอบนี่ครับ นี่ ตัวอ้วนเลย ของชอบ
เด็ก
ตบเด็กตบเด็กอ้วนตุ๊บ ใช่ไหมป้ากิน เฮ้ย
กอไผ่
เฮ้ย ไอสัตว์กอไผ่ล้วนๆ เย็ดโด
ไม่ปลาผ่าเข้าอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยโอ้ย ตัวดีตัวดี เฮ้ยตัวสวยนี่ว่ะ โอ้โหนี่ครับ นี่ โอ้ยสวยงามไม่เล็กนะเนี่ย แจ๋วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ เนี่ย ไซส์ของชอบ นี่แหละไซส์แดดเดียว นี่กำลังเป็นที่ต้องการ
เป็นไง
นี่เข้ามาแล้วยกโอ้ย โอ้ยเนี่ยสวยงามเลย แจ๋ว เนี่ย ไซส์นี้แหละแจ๋วเลย
จับปลาไม่เป็นด้วย
ไซส์ทอดไซส์ทอดไซส์ทอด เฮ้ย แหม ตีปุ๊บกินปั๊บตีปุ๊บกินปั๊บไอ้เหี้ยตัวสวยด้วยโอ้ อ้วนตุ๊บเลย โอ้ยคันนี้กดอย่างแรงเลยครับ อยู่เปล่า โอ้ยอยู่ดีขวางมันเลย กดหัวทิ่มเลย กดหัวทิ่มเลยกดหัวทิ่มเลยโอ้โห นี่ครับตัวสวยเลยเนี่ย นี่ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป กดแล้ว กดอย่างแรง ตัวเท่า2 นิ้ว เย็ดโด นี่ เก็บหมด ปลาเค็มครับปลาเค็ม วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวปากหน่อยเดียวเฮ้ยกินลูกกุ้งว่ะ
เหรอ ไปหากุ้งฝอยมาเลย จาด
กินลูกกุ้ง
ตัวสวย
เกี่ยวตูด
ออฟ โอ้โห นี่ เก็บครับผมนี่
ตะเพียน
ใส่ปลาเค็มปลาเค็มปลาเค็มกดแรงเลยครับคันนี้ เฮ้ยตัวสวยว่ะสาร
ไม่ให้กูทำไงอะ กูต้องลากมาฝั่งนี้แล้วแหละไม่ใช่วะ
เฮ้ยเดี๋ยวตัวดีตัวดีตัวดี
เดี๋ยว ตอนนี้ใส่นี้ให้หมดก่อน
เฮ้ยนี่ยกขึ้นนี่เลยยกขึ้นนี่เลย
มาตรงนี้ดิ
นี่ยกขึ้นนี่เลยเข้าปากอยู่ โอ้ยโอ้โห
เอาไป
หมด เฮ้ยสุดยอดจริง โอ้ยเฮ้ยเต็มปากอยู่ นี่ครับโอ้ย เฮ้ยหาแล้วโบมาอีกแล้วนี่ โอ้เต็มปากเต็มปากตัวนี้ สวยงามครับผม โอ้กินกระจายเนี่ยตัวดี เนี่ย
ไซส์
นี่แหละช่วงนี้ไซส์ปลาเค็มกำลังดี ก็4 นิ้วอยู่นะ
นี่ครับ
แก้วมันไปดูคันนู้นก่อนนะ ย้อนมาอีกแล้วนะ ดูวะอยู่วะ
ไม่มีตัวครับ
โอ้ย้อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวดีตัวดีตัวดี ดีหมดแล้วตอนเนี้ย ไอ้แม่เฮ้ยตัวดีเลยวะ
ใช้ได้อยู่
ใสสวย4 นิ้วครับ หัวมันไปโดนอะไรโขกมาวะน่ะ โดนไอโดโขกมาวะน่ะ
เป็นแผล
ตัวดีตัวดีตัวนี้ คุกฝุ่นคุกฝุ่น เฮ้ยนี่ กดแล้ววิ่งเลยนี่ กดแล้ววิ่งกดแล้ววิ่งเดี๋ยวไปดูคันนี้เหมือนคันจะกินด้วยนะ กดแล้ววิ่งกดแล้ววิ่ง อยู่ไหมคันนี้อยู่ โอ้โห คันนี้เล็กเกินครับคันนี้ปล่อย นี่ก็กินนั้นนี่ อยู่เปล่า โอ้หมุนมาเลย เอายก โอ้กินดีละ3 คัน4 คัน นี่ครับ สายแวนสายแวน กดอย่างแรง โอ้ย กดโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยสวยอยู่ แจ๋วเลยใช้ได้ใช้ได้ ดีตัวดีเลยตัวดีเลย นี่ปลาเค็มครับไซส์ปลาเค็ม
เอาหวานมากครับ
เอาปกติครับไม่ต้องเอาหวานมาก เท่าไหร่ครับ
40ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ1ครับช้อน
ครับ นี่ เฉาก๊วยครับเฉาก๊วย แก้ร้อนแก้ร้อน แก้ร้อนดับกระหายน้ำ เฉาก๊วยเย็นๆเฉาก๊วยเย็นๆ ไอ้สารเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปไว้ดิ ทิ้งเลย กดแล้ว โอ้ยเยี่ยมผมขวาอีก โอ้ยตัวใหญ่วะ
ไปครับมาดูนักกอล์ฟกัน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ดูไซส์ดูไซส์ จะหลุดหรือไม่ ลากขึ้นมาครับ
เฮ้ยโยนผ้าลงมา เดี๋ยวผ้าตะกุ๊บ มีที่ตัก
ที่ตักก็ไม่มีครับ ดูโหไซส์
ดู
มาดูนักกอล์ฟกันว่าจะหลุดหรือจะล่วงจะรอดไหมไม่หลุดเมื่อเช้าหลุดไปตัวหนึ่งแล้ว
เอาพี่
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ โอ้ยไซส์
อุ้ยเกือบหลุด อุ้ย ใหญ่ โบโบอุ้ยเกือบหลุดแล้วนี่
<laughs>
แก้ว นี่ครับโห ดู ใส่โบเลย ตัวที่สาม โอ้สวยงามเลยนี่
โอ้เมื่อเช้าหลุดไป2
เอาหย่อนไม่ได้นะเนี่ย มาอีกแล้วครับโอ้ยหมุนขวาอีก
มาอีกแล้วครับนะครับดู ไซโบ จะโบไหม เอาผ้าไปยังผ้า
เฮ้ยผ้าดิ
โอ้โหดูครับนู่นน้ำบุ้ยเลย
สวย เฮ้ยเหมือนจะเต็มปากว่ะ เฮ้ยเต็มปากเต็มปากยกเลย
เอ้ย ดูนักกอล์ฟเล่นก่อน อย่าให้หมดแรงก่อนครับเดี๋ยวก็จะขึ้นแล้ว
เต็มปากปากล่างด้วย
จะหลุดนะครับจะหลุดนะครับ
แหวก
อีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ดูโอ้โหดู
โอ้โหโคตรใจ โอ้ย
มาอีกแล้วครับแจ๋ว
มาอีกแล้วโบโบรอดยาก ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับตอนนี้4 โมงเย็นครับผมเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว ก็วันนี้เป็นภารกิจ ตามหาปลาเค็มให้น้าสารครับผมปลาเกลือปลาเกลือปลาเกลือมีออเดอร์ปลาเกลือเข้าก็เราก็คัดเอาแต่ไซส์ที่มันกำลังทำปลาเกลือได้ส่วนไซส์แว้นๆเล็กๆเราก็ปล่อยไป เดี๋ยวให้น้าสารเอาผลงานขึ้นมาให้ชมครับนู่นๆอยู่ข้างล่างนู่น เดี๋ยว มีสกิดบอกสักหน่อยหนึ่งว่าเรามีไซโบมา4 ตัว ทำหลุดไป2 ตัวโอ้โหถือว่า ผิดคิวอย่างแรงเลยนี่ครับโอ้โหนี่ <laughs> เอาเลยยกกันไว้ดูเฮ้ยไม่มีที่วางเลยว่ะ
เอาไว้ นี่ไง
ถนนนั่นแหละ นี่ครับโอ
โอ้โหดูตัว้นี้
ย นี่โบโบเรา4 ตัววันนี้ นี่เลยใหญ่ๆเลย แดงๆเลยนะ โอ้ย นี่ครับใหญ่ๆเลย4 ตัวเต็มถังแน่นอน ดูตัวนี้ดูตัวนี้โอ้โห ก็เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมกับน้าสารก็คงต้องลาแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปตกปลาที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม